สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะเมื่อนี้หันซีมาอี ชมอีนาไร่ของเพื่อนสาวค่ะ เพื่อนสาวประดันบอยู่เพื่อนสาวแบบเมื่อเมืองโพแล้ว บ่ได้นัดกันกะว่าอีสีมาสะไพเพิ่นเพิ่นละบ่อยู่ เพิ่นหนีไปแล้ว อยู่แต่เพื่อนเออยู่แต่แฟนเพิ่น โอ้ยเบิ่นเพิ่นเฮ็ดเด้อเทียงเพิ่น เทียงเอเพื่อนต้อยของเอ แม่เพรียว ชาแนลนะเพื่อนเอเพื่อนสาวนะคะนี่ เพื่อนสาวแต่สมัยอยู่โรงเรียนประถม นาเพิ่น เบิ่ง แหล่งหาหอกหาอาหารเยอะแยะ เบิ่งดอกไม้ เจ้าของบ้านไม่อยู่เพื่อนต้อยไม่อยู่เพื่อนต้อยเมื่อ ในตัวบ้านโพธิเบิ่ง เอาเมื่ออ๋อ อ๋อก็อันตะเกยยี่บ่ โอ้ พี่ จะจับจะเฮ็ดอันนี้นะคอยสิยืนนี่ฮันแบบแบบนี้ ให้เห็นหนูหน่อยเด้อ
อืมก็เห็นนะ
เห็นเห็นขาบ่ ให้เห็นหน้าหน่อยเด้อ
อืม
เอ บริเวณพื้นที่ ไร่นาของเอเพื่อนต้อยค่ะนี่สวยงามมาก สุดยอดเลยเพื่อนเฮ็ดหัน วิวอันนี้ก็วิวหลักแสนนะคะนี่ <laughs> เห็นไหมคะนี่ดู งามงาม เบิ่ง เบิ่ง ถ้าเพิ่นบ่ฟ้าวมาเนี่ยแม่เพรียวสิลักดอกไม้เพิ่น <laughs> ต้อยต้อย สั่นเอาไปนะนี่ถ้าไม่รีบมาเนี่ยต้อยต้อยต้องรีบมานะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยแม่เพรียวลักไปเด้อนี่ ดอกไม้ของเธอดิเด้อ สุดยอดเลย อ๋อจน รู้รู้ที่ในร้านเราไหน โอ้ย งามขนาดเลย บอนบอนสี สวยมาก
แต่งโตโตตัวไม่โตโตไปกามเป็นเมียมัวใส่เต
ค่ะ
วัดแล้วก็ วัดสี
หมอ
พื้นที่ตั้งจำก็แดกแกตัว
โอ้
เออ
เบิ่งพืชผักของเพิ่น
แต่พื้นนี่ถึงเมียงนี่แหละ อันนั้นรึบ มัดก็ได้
เดี๋ยวถ้ามันบ่ฟ้าวมานี่สิลักของเพิ่นอยู่นี่ ถ้าเพิ่นบ่ฟ้าวมานี่
เออ
<laughs> เชิญชมค่ะ
มาให้มาลักถ่ายเอาของมัน
<laughs> ไหนก็เมนไหนลูกน้องไหน
อืมนี่นี่
ตอนไหนอะโกลโห
โรโตนกกราบพูดกิโล
ไปครับ
เดี๋ยว
โอ้หนาวนะเบ็ดแม่ไหนนะโปที่นอนของลูกน้องนะคะนี่ เบิ่ง <laughs> เพิ่นย่างมาที่ใส่ไปจักเพิ่นฮ้อน เพิ่นละบุกเอส่วนนี่เจ้านายเพิ่น ลมมัด
ปลอดภัยไปกันเอง
แล้วระบบไปเห็ดหัวเดี๋ยว
ยังบ่ได้แล้ว
ถ้าไม่เพื่อนหันนะพี่ว่าไอ้ เขาขายไผ่ของ
น้ำปั๊มน้ำมันของสีครับมันบ่จะขายตัวไหนหรือบ่ขายแล้ว
งามขนาด
อยากขายแต่ยังไม่ทันได้ขาย
เบิ่ง ไรนาของเพื่อนนะคะนี่ของเพื่อนต้อยของเพื่อนสาวเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยป หก มาหาเพื่อนว่ากะว่าสิมาสะไพเพิ่น เพิ่นโบอยู่ซ้ำจักเพิ่นไปไสเพิ่นเมื่ออีกลางบ้านเมื่อไปโพธิไปเตรียมของรอรับลูกเพิ่น ลูกเพิ่นอีสิมาจากกรุงเทพเมื่ออื่นหน่อไม้เพิ่นตัด ยามฝนคงสิออกดีขนาดนี้ บรรยากาศ มาชมกันค่ะพี่น้องมาชมกันเด้อท่านผู้ชม ชมทุ่งชมนา ชมห้วย บรรยากาศดีเด้อบ้านไทโซ่เฮานี่ กระโลนเด้อเด้อโลนในระขนาดเย็นเย็นเย็นบรรยากาศอบังอบิงมีงี้อบังอเบิง จะเล่นเอาไว้เด้อมีแต่บ่ เห็นอยู่บ่แม่เพียวกับสายตายาวซะบ่ะนี่ นี่นะคะน้ำมองน้ำไม้กอน้ำมองน้ำไม้เยอะแยะบ้านเถียงเพื่อนนี่ เถียงนาเพื่อนสาวเพื่อนต้อยนะคะนี่ บรรยากาศดี ร่มรื่น แม่เพียวมักบรรยากาศแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง คักขนาดเลย มีสะพงสะพานลง เบิ่งเพิ่นเฮ็ด วิวหลักแสนค่ะ ขอส้มหน่อยเด้อ <laughs> ตกสละท่านผู้ชม ว่า เฮ็ดเป็นสะพานอีกเด้อเพื่อนสาวนี่เราเป็นเฮ็ดเด้อ คักเอา อันนี้วิวหลักแสน แม่เพียวมักบรรยากาศวันนี้ค่ะท่านผู้ชม มัก อยากอยู่แบบนี้ คักเอาอยากอยู่แบบนี้อยาก ม่วน เสียงกบเสียงเขียดมีความสุข มองหาเกาะหากินห้วยก็อยู่ติดเถียงเลย สบาย ทางปลูกหดสวนหดหญ้าน้ำเนิ่มบริขาดแคลน อยากปลากะมากินปลา ครับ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  เถียงเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน สวยงาม คักขนาด เบิ่ง มะอึฟักทองกกบอกกกไม้ คนปลูกเพิ่นเป็นคนขยันค่ะเพื่อนสาวนี่ เฮ้ยแดงแดงแดงดุกเด็กดุกเด็กดุกเด็กเด็กเด็กเอ้ย
ไป
โบ เนาะ
ตาล
มันหรือมั้งสบาย
น้ำตาล
น้ำตาลน่ะ ปอเตมะได้เด้อเนาะบ่เฮิมเนาะ
เล่นหน้าแล้วกันว่าซื้อ
จอยนางหลา
อีตัวเกยเฮ
อีนางหลา
โอ
จอ้บ
มีนามีนา เอาเดินตาเตไหน
เออ
เถียงเพิ่น
ว่าจอบมึงไหนก็ดูเดียวเดียวจอบที่เออแต่ละตา
ไปบ่ท่ารับบ้าน
นี่นะคะ เพื่อนชายค่ะแฟนอีเพื่อนสาวต้อย นี่นะคะถ้าเอ เพื่อนสาวต้อยเห็นใน YouTube ก็กรุณามาด้วย <laughs>
นั่นแล้ว
กรุณามาด้วยนะคะ
นี่มันเจ้ามันโทรศัพท์อ่ะ
เออ
ไม่ค่อย
นี่นะคะ
ไม่ค่อยลอดอ่ะ ไม่ค่อยโลนนั่นนะ
ขอบคุณค่ะ
หรือเมื่อ ยูทูบเงินเรา
เอแม่เพรียว ชาแนลลองกดแม่ กดติดตามหนึ่งเด้อเดี๋ยวเฮิมรูปเจ้าเลยโห้งกว่าล่อขนาดไป
เออกลางหนา
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะฝากกดติดตามกดไลค์ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ มาหาเพื่อนสาวเพื่อนสาวเบอร์อยู่ซ้ำ กะว่าสีสะไพ่เพื่อนเพื่อนสะไพ่ก่อน